น้องวัวกำลังพอดรักกันโอ้ย กำลังสวีทกันเหรอลูก ซ่าลิซ่า คำแพง ลิซ่ากินนมอิ่มแล้วก็หลับใช่ปะลิซ่า คำแพงก็เหมือนกันคำแพงอย่าเพิ่งไป คำแพงก็ มานอนสอนง่ายนะคำแพง นี่คำแพงนะครับ เอายิ้ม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 หน่อย ยิ้มหน่อยเออยิ้มหน่อย มานอนเนี่ย ลิซ่านะลิซ่าหลับ กำแพงก็พอดรักกันเหรอลูกนี่ครับ จี้กับน้อง คนละพ่อคนละแม่ กำแพง พี่กับน้อง เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ย เอาคือสวีทกันดีแท้ปะ เออ หอมกันด้วยหอมกันด้วย ลิซ่ามานี่เลย ลิซ่าหันมานี่โอ้ยไม่หันมาเลย แพ้หันมานี่ ดูดิ นอนแบบนี้อีกแล้วนะคำแพงเอา เอานี่เอา สวีทกันอีกแล้วพ่อเองอ่าน่ารักจังเลยอ่ะ จะถ่ายรูปคู่ให้ถ่ายรูปคู่ให้ ถ่ายรูปคู่ให้เออเจ็บเจ็บเจ็บ นี่เท่ใช่ปะ คือเท่แท้เออเจ็บโอ้ เท่ครับเว้ย ถ่ายรูปคู่ให้ถ่ายรูปคู่ให้มา ถ่ายใกล้ดิถ่ายใกล้ ถ่ายใกล้ถ่ายใกล้ มองกล้องมองกล้องมองกล้องเร็วมองกล้อง มองกล้องมองกล้องมองกล้องนี่ กล้องอยู่นี่ โอ้ยลุกทำไมเนี่ย อ่ะหนูถ่ายคนเดียวก็ได้ เป็นอะไรอ่ะ หยุดออกไป นอนอีกแล้วนอนอีกแล้ว นอนอีกแล้ว ลิซ่านอนอีกแล้วลูก นอนเหรอ นอนแบบนี้เหรอ นอนแบบนี้เหรอ เอา ให้ลิซ่านอนก่อน โอเคนะครับท่านผู้ชมเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ bye bye ก่อน bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye ก่อนเร็วมา